ก็กำลัง
สวัสดีครับทุกท่าน
พี่นายบอกว่ามีข่าวจะมาแจ้ง
สองเรื่องสองราว
นะ
ครับ ข่าวดีจะมาแจ้ง จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรารอฟังไปพร้อมกัน
ครับผม เดี๋ยวเราเอามุมไหนดี
เอามุมไม้ดีกว่า ไม้ดีกว่า
เอาข้างพี่บ่าวนี่ก็ได้ อ่ะ มันจะได้ไม่ย้อนแสง
เปลี่ยนแนวไหม นั่งบนนั่งร้านเลย
ยืนอยู่บนนั่งร้านเลยบ่
เออ แม่ ขึ้นบนนั่งร้านเลย
ฮะ เอา
เอา ไหนดีเอ่ย เอาห้อยขาแบบแจ้งข่าวดีบอก
ตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม ตรงบ้านของเขานี่ไหม ตรงนี้เนาะ เออ ไว้สวย ไว้สวย
ฮะ
พ่อมาพอดีเลย
พ่อพ่อเป็นแบบนี้
โอ้ เอาพ่อมาด้วยดีดิ พ่อมาแล้วพี่น้อง
เขาเรียกว่าแต่วันเนาะ
เออ พ่อมาพี่น้องเอ้ย เชิญพ่อเข้าเลย
ไม่ได้ทำโอเนาะ
หาพ่อให้อยู่
บอกพ่อจอดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรับ เดินลัดมาก่อน
มานี่ก่อน มานี่ก่อนเร็ว ข่าวดีมา
โอ้ย แม่
แม่รู้
ฮะ แม่รู้เหรอ
ผมยังไม่รู้เลย
ผมก็ยังไม่รู้เลย
พอดีพี่นายคุยกัน
แม่ก็เดาไปนี่แหละค่ะ
เบาหน่อยอะนะ
แม่คุย ฮะ พี่นายคุยเสียงดังไปหน่อย
แม่ชอบผิดชอบถูกนะ ขออภัย
อ่ะ คุณพ่อมาแล้ว เดี๋ยวเรียนเชิญคุณพ่อเข้าเฟรมเลย
ว่ามาจากข้างในก็
อ่ะ คุณพ่อยืนเลยครับ เออ ยืนเลย ยืนคู่กันเลยครับ คุณพ่อ เออ ดีมากเลย อ่ะ
โอเค
ยังไม่ได้พูดเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกช่องเนาะ นะครับ วันนี้ก็ทุกคนอยู่ครบพอดีนะครับ ทุกคนอยู่ครบพอดีเลยนะครับ เมื่อกี้ขาดคุณพ่อเนาะ คุณพ่อก็ขับรถมาจากทำงานสดๆร้อนๆเลยนะ น้องๆก็เลิกเรียนแล้วนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้แจ้งข่าวดีนะครับ ให้กับนะ ทุกคนได้รับทราบ แล้วก็ยิ้มแล้ว เหมือนจะรู้แล้ว
ยัง ยัง ยัง
ยังบ่ นะครับ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ นะครับ ป้าบัวนะครับ
โอ้
ผู้ใหญ่ใจดีป้าบัวนะครับ เล็งเห็นว่าคุณแม่เนี่ยมีภาระค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะมากมาย
ผม
นี่ครับ ก็เลยอยากจะมอบเป็นทุนการศึกษา
ครับผม
เอาไว้ให้น้องๆเนี่ยไปโรงเรียน
ครับ
นะครับ โดยแบ่งกันเป็นสองส่วน
ครับผม
นะครับ ส่วนแรกนะ มอบให้เป็นทุนการศึกษาให้กับคุณแม่
แม่เรียนเหรอ
ให้คุณแม่จ่ายให้ลูกๆไปเรียน
แม่ ให้ลูกเลย
ครับผม ส่วนที่สองนะ เอาให้ผมเนี่ยเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
ครับผม
นะครับ ค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะนะครับ
เหรอ
เออ
เออ เอา
ขอบพระคุณนะฮะ คุณป้าบัวเนาะนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับผมนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้คุ้มครองท่านและก็ครอบครัวของท่านเนาะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะ สาธุครับผม
ครับผม
เอาไว้เป็นทุนการศึกษาเด้อ แต่ก็ท่านฝากไว้แบบอันหน้าบ้านเนี่ย อยากให้แบบทำความสะอาดอันเสียหญ้าแน่จังซี่นะ ท่านฝากไว้ประมาณนี้เนาะ ไปเสียหญ้าให้หยังแบบทำความสะอาดหน้าบ้านคักๆ มันจะได้เป็นตาเบิ่งเนาะ
ครับผม
แก้ให้น้องด้วย เมื่อกี้น้องขำอ่ะ น้องขำผม น้องก็ไม่ได้หัวเราะอะไร
ทำอะไร
พี่เห็นน้องขำ คือน้องขำ
ไม่ได้ น้องไม่ได้อะไรนะ
เวลาทำรายการคุณทำอะไรของคุณนี่
ไม่
ไป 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 ไป
เป็นตัวอย่าง
พี่เอก พี่เอกไปทำอะไรให้น้องขำอีก โอ้ มันเหมือนในนี่เนาะ
ผมใส่กางเกงเข้าใน
นี่นะท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นข่าวดี
ครับผม
นะ หรือว่าเราจะรวบรัดเลยทีเดียวเลย สองข่าวเลยไหม
นี่จะรอดหรือพรุ่งนี้โอ้ย
นะฮะ
พรุ่งนี้วันนี้
4 นาทีแล้วบ่ มันต้องอีกข่าวใช่ไหม ว่าจะแบ่งไว้อีกไม่บ่ เอาเลยบ่ ทุกคนว่าไง เอาอีกบ่
เอาเลย มันถึงเอาเลย
อ่ะ
มัน 4 ทีเอง
บ่ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวมา เฮ้ย เดี๋ยว
นี่แหละ
ใช่ มี
โอ้โห บอกลูกอยู่ไม่ได้
พี่ก็ยิ้มนะ พี่สาวเนี่ย
พอดีว่า
เนี่ยยิ้มสวย
อ่ะ ก็กี่นาทีแล้ว